สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะนะคะ
โชว์ไปกับพบจ้า
ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนได้
ยาสีฟันจีเฮิร์บคร
ถูกต้อังค่ะยาสีฟัน
บ
G Herb ของเรานะคุณผู้ชมนะคะ G Herb นะคะเป็นสารสกัดนะจากธรรมชาตินะคะ วันนี้เมื่อวานฉันเห็นยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งกูรำคาญมากเลยกูจะดู YouTube ก็ดูไม่ได้กูต้องดูมันให้จบรำคาญนะมึงเข้าใจป่ะ
อืม อืม
กูรำคาญรำคาญ คือ ไม่อยากจะพูดนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
อะไร อะไร
G Herb นะคะใช้แค่นิดเดียวกลิ่นปากหายค่ะจบค่ะ
เอออ่านะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากทุกปัญหาในช่องปากหมดไปเลยนะครับวันนี้แนะนำเลยนะครับยาสีฟันจีเฮิร์บหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะฮะแต่วันนี้นะครับถ้าคุณซื้อห้าหลอดนะครับในราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับสนใจก็รีบโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
มามากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
เริ่มต้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะไปดูแม่หญิงลีปาดน้ำตานะครับไหว้ของานตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับล่าสุดครับแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมคู่ซี้อย่างทิพย์เมย่ารินดาครับ
ค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวครับถึงชีวิตที่พลิกผันจากดังมากสู่การต้องมาเป็นหนี้นอกระบบต้องขายรถจำนองบ้านเดี๋ยวเราไปลองดูคลิปนิดหนึ่งนะครับว่าสองคนนี้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อยังไงครับ
ค่ะ
เลยนะตอนนี้ตกต่ำถึง ขั้นที่ว่าเงินในบัญชีเกลี้ยงเลย ปัญหาเรื่องหนี้สินที่เราต้องจ่ายเขาก่อนที่เราเข้าวงการ ปัญหาที่สองเกี่ยวกับการดูแลครอบครัว คุณแม่ไม่สบาย อันนี้อ่ะก็คือต้องพาดูแลต้องพาหาหมอแล้วก็ความเป็นอยู่ของคุณแม่เราก็ต้องทำตลอดเวลา สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างจนว่าเราหมดตัวไม่เหลืออะไรแล้วทุกวันนี้บอกเลย
จากมีเงินเป็นล้านใช่ไหมคะ
ใช่ สองล้านได้มั้ง
ประมาณสองล้านกว่าใช่รถมีทั้งสองคันตอนที่ว่ามีกระแสโด่งดังมีทั้งรถยนต์มีทั้งรถเก๋งแต่ว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรทั้งสิ้นแล้ว บ้านก็ต้องเอาไปจำนองเพื่อจะว่าหาเงินดูแลแม่รักษาแม่จ่ายหนี้สิน
ครับนี่ก็มีการถามต่อว่าตอนนี้เรามีหนี้สินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะฮะเออเขาบอกว่าบอกตรงๆเลยว่าหนี้สินที่มีอยู่ตอนนี้ทั้งในและก็นอกระบบรวมๆแล้วประมาณ
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสน บาทนะครับ
เราไม่เยอะนะ
เออเขาบอกพูดอย่างไม่อายเลยนะแล้วบอกแล้วตอนที่เฟื่องฟูเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเมื่อก่อนเรามีงานต่อเดือนก็ สองแสน บาทขึ้นไปนะครับทุกวันนี้เงินหมื่นหนึ่งเนี่ยเราก็ยังจะแทบหาไม่ได้เลยนะฮะพูดแบบนี้ก็เลยถามว่าเห็นว่าตอนนี้มีการทำครีมขายกระแสเป็นยังไงบ้างนะครับ
แม่ทำอะไรนะ
ครีมขายนะฮะ
ทำเค้ก
เออซึ่งชาวเน็ตก็พากันมาบูลลี่ต่างๆนานา ว่าขายของไม่ตรงปกบ้าง ดูพรีเซนเตอร์แล้วไม่อยากซื้อบ้าง ครีมไม่น่าใช้บ้างนะครับเอ่อระหว่างที่เราไลฟ์ขายอยู่นั้นนะก็มีแต่สิ่งเหล่านี้เอ่อเข้ามาตลอดนะฮะในช่วงที่เราการทำมาหากินนั่นเองนะครับ
มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อหญิงลี เธอไม่เหมาะกับการทำครีม ทุก เวลาเขาจ้างพรีเซนเตอร์ครีมเนี่ยเขาจะจ้างอ้ำพัชราภาทำไมเขาจะจ้างเบลล่าทำไม
อืม อืม
เขาจ้างณเดชน์ทำไม เพราะว่าเขาต้องจ้างคนหน้าตาดีอันนี้มันเป็นหลักของการตลาด ทุกคนก็อยากจะสวยเหมือนอ้ำอยากจะหล่อเหมือนณเดชน์
อืม
อยากจะหล่อเหมือนมาร์คจุฑาวุฒิ
อืม
อยากจะหล่อเหมือนหมากปริญ
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้ครีมแล้วหน้าเหมือนหญิงลีใครก็จะจ้าใช้อันนี้พูดกันแบบตรงๆแบบ marketing เลยเราต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็ต้องทำสินค้าที่มันเหมาะกับตัวเราเอง
อืม
ไม่ได้บูลลี่แต่จะสอน
อืม
นะคะไม่ใช่ทุกคนจะทำครีมได้ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นพรีเซนเตอร์ครีมได้นะคะเออ กูถามมึงอ่ะ กูเดินไปแล้วมีแผงหนึ่งเป็นอ้ำพัชราภาอีกแผงหนึ่งเป็นแม่หญิงลีแล้วสมมุติว่าสมมุติก่อนนะอ้ำขาย อ่าสมมุติว่าอ้ำขายครีมกระปุกละสามพันแล้วอ้ำสวยมากในบิลบอร์ดนั้นแล้วแม่หญิงลีขายกระปุกละสามร้อย
อืม อืม
มึงว่าคนจะซื้ออันไหน
อืม มันก็ต้องเลือกนะ
เขาต้องเลือกพรีเซนเตอร์ครีมมันคือพรีเซนเตอร์มันคือภาพลักษณ์ทุกคนอยากจะสวยเหมือนอ้ำทุกคนอยากจะสวยเหมือนชมพู่ทุกคนอยากจะสวยเหมือนเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
อืม อืม
เขาก็ต้องเลือกดาราเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ขายสวย
อืม
เราขายน่ากลัวเราขายขำ
อืม
ไปขายครีมไม่ได้
อืม
ไม่ได้ขายครีมไม่ได้เจ๊งอย่างเดียวต่อให้
อืม
ยิกแจกก็ไม่มีใครเอา
อืม
เธอต้อง คือเธอต้องเข้าใจนะลูกว่า ช่วงเวลาของเธอมันหมดแล้ว มาพูดกันแบบตรงๆนะลูกนะ เมย่าแม่ก็สนิทด้วย มันหมดแล้วเน็ตไอดอลมันมีอายุเวลาของมันมันมีสามปี สามปีเต็มเหนียวคือห้าปีเราผ่านตรงนั้นมาแล้วมันต้องโกยได้ต้องรีบโกย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจบ จบคือจบ ร้องไห้ให้ตายร้องไห้ให้น้ำตาเป็นสายเลือดมันก็คือหนังจบแล้ว
ครับ
แล้วก็มีข่าวมาเยอะบอกว่าเวลาถ่ายถ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเทคเดียวให้ผ่านเลย
อืม
จะไม่ซ้ำจะไม่อะไรนี่จริงหรือเปล่าเพราะคนก็พูดกันเยอะนักข่าวเล่าให้ฟังเยอะ
อืม อืม
ถ่ายงานเนี่ยบางทีมันต้องสามสี่ห้าเทคก่อนมันจะผ่านผู้กำกับเขาจะผ่านแต่เธอจะเอาเทคเดียวผ่านเลยอย่างเงี้ยแล้วเธอจะกลับบ้านนอนแล้ว
อืม
เธอไม่ได้เธอไม่ใช่อ้ำ
อืม อืม
เธอไม่ใช่ชมพู่ นะคะเออ นะคะมันคือจบต้องเลือกอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองขายครีมขายไม่ได้สินค้าขายครีมคนไม่เชื่อ ทุกคนอยากจะสวยเหมือนอ้ำไม่มีใครอยากจะสวยเหมือนเธอพูดเป็นแบบตรงๆ
อืม
อย่าหาว่ากูบูลลี่
อืม
ขายครีมต้องตัดออกไปเลย
อืม
นะคะไปขายอย่างอื่นเช่นครีมรักแร้ขาวนะคะ อ่ายาลดความอ้วนตัวลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
เหมือนนางก็ ถ่ายครีมรักแร้ด้วยนะ
มันนางรับเป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆ
เหรอ
อืม
อ๋อ
มันต้องเลือกสินค้าที่คนเห็นแล้วเช
อ๋อเหรอื่อืม
อ ถ้าคนเห็นแล้วไม่เชื่อต่อให้ยิกแจกคนเขาก็ไม่เอา
ครับ
เหมือนโอมอย่างเงี้ย
ทำไม
โอมจะไปขายแบบว่า หนังสือธรรมะอะไรเงี้ยคนเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
เออเพราะคนเขาไม่เชื่อเพราะเขาเขารู้ว่าโอมเป็นคนมากๆในกามารมณ์
ทำไม
โอมต้องขายประเภทอุปกรณ์เครื่องเล่น
เช่น
ดิวโด
โอ้โอ้อันนั้นเชื่อ
เขาเชื่อ
คนเชื่อเออ ห่วง
กีกระป๋อง
กี่กระป๋องอ่า ห่วงรัดโคน
เออห่วงรัดคอน
เออ
นะคะแล้วก็ถุงยางที่แบบเป็นตะปุ่มตะป่ำเออแล้วพวก
อ่า
เค วาย
เออ
คนจะเชื่อเขารู้ไอ้นี่เฮียเออขายของพวกนี้มันเฮียจริงนะคะแล้วก็ขายไอ้ตัวดม
ครับ เฮ้ย
ป๊อปใช่ไหม
อย่าไปพูดทำไม
ตัวป๊อปเนี่ยคนจะเชื่อ
เออ อ่า
มึงต้องเลือกของให้มันเหมาะกับตัวมึง
อืม
มึงจะไปขายสวยมึงนึกว่ามึงสวยมึงไม่ใช่โอ้โหมึงขายขำ
อืม
มึงต้องตีโจทย์ตัวมึงให้แตกก่อนว่ามึงขายขำมึงตลกมึงคือตลกมึงจะเอาสวยมึงจะเป็นสวยมึงขึ้นมากรุงเทพมึงเห็นยุ้ยจิรนันท์ผอมมึงก็จะผอมเป็นยุ้ยจิรนันท์ ไม่ใช่มึงขายสวยไม่ได้ คนก็ชอบมึงเพราะเป็นตัวมึงมึงตลก
อืม
เออแต่ทีนี้มันจบแล้ว
อืม
มันจบแล้วจอบจอบ
อืม
นะคะ ทำใจลูก
ครับ
นี่ใครนี่มาทุกคนทุกวันนี้ก็เขามีหนี้กันทุกคนก็ปวดหัวก็จะได้หาอยู่แล้ว
<laughs> ทำงานใช้หนี้ไป
ทำงานใช้หนี้ค่ะนะคะคิดคอนเทนต์ให้ออกค่ะให้เหมาะกับตัวเองแต่ไม่ใช่ไปขายสวยค่ะมึงขายครีมไม่ได้ค่ะไม่มีใครซื้อค่ะกูบอกกูก็ให้กูฟรีก็ไม่กล้าใช้ค่ะใครอยากจะหน้าเหมือนมึงอ่ะกูถามตรงๆ
ครับ ครับ อืม
ทุกคนก็จะหน้าเหมือนชมพู่เหมือนอ้ำเหมือนเจนนี่กันหมด
อืม
เออพูดตรงๆเลิกเพ้อเลิกฝันตื่น
อืม
อืมนะคะลูกนะคะ
ครับ <laughs> อ่ะ มาดูมิ้นท์ชลิดากันนิดหนึ่งนะครับ โดนทัวร์ลงหนักเลยครับ ชาวเน็ตลั่นเข้าใจหมากปริญแล้วนะครับ ซึ่งเนื่องจากแก๊งดราม่านั้นแน่นอนว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เมาส์มอยคนบันเทิงพาดพิงไปถึงนะครับบุคคลที่สาม ซึ่งนะครับล่าสุดทางด้านของมิ้นท์ชลิดาเองก็ได้เปิดใจบอกว่าเป็นความผิดพลาดและก็เป็นการที่เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนนะฮะ อันนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วบอกคิดน้อยไปหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ที่ต้องการจะโยงไปหาคนโน้นคนนี้ไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรเลยก็ไม่ได้คิดจริงๆก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราเนี่ยรู้ว่าเราผิดแล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็จะระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นหลังจากนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะปรากฏว่านะครับพอโอ้โหหลายคนก็แชร์บทสัมภาษณ์นี้ไปเนาะมีจะมีคอมเมนต์มากมายเลยจากชาวเน็ตนะครับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยนะครับ บางคนบอกว่ามิ้นท์เนี่ยพูดพูดไปฟังไปฟังมามันเหมือนเป็นการแบบว่าไม่สำนึกนะครับทั้งที่เป็นคนชี้เป้าเริ่มประเด็นเมาส์เลยเนี่ยบ้างก็ดราม่าหนักนะฮะโยงย้อนไปถึงเรื่องของหมากปริญด้วยนะครับโดยบางคนบอกว่าเนี่ยผมเข้าใจหมากปริญแล้วครับนะบางคนบอกว่าแล้วโดนคนเดียวกันเธอนะตัวชี้เป้าเลยบางคนบอกหมากผู้มาก่อนการนะครับ
อืม
ตอบยังไงให้เพิ่มดราม่าเข้าไปอีกนะฮะมาบอกว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจหมากแล้วล่ะนะครับนะหลายคนก็พูดไปว่าแค่คำว่าขอโทษเบลล่าที่ทำให้ถูกโยงเนี่ยมันพูดยากนักหรือคะนี่อันนี้จากคอมเมนต์
เขาบอกเขาไม่ได้พูดถึงเบลล่า
ก็ไม่ได้พูดถึงไง
ไม่ได้พูดถึงเบลล่า
ก็เขาไม่ได้พูดถึง
หนูต้องเข้าใจนะลูกนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมิ้นนะคะทุกคนแล้วแล้วกัน พวกเรากินข้าวค่ะ
อืม
นะคะพวกเรากินข้าวเป็นอาหาร เราไม่ใช่วัวนะคะเราไม่ใช่ควายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี ทุกคนเขากินข้าวค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ฉลาดมากค่ะ ออกกันไหนก็ก็พูดถึงว่าว่าใคร
อืม
คนในงานเขาก็พูดแล้วว่าพวกเธอพูดถึงใคร
อืม
ถ้าเธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้พูดถึงเบลล่าเธอเอาคลิปเสียงมาเปิดจบ
อืม
คลิปเสียงที่เธออัดเอาไว้ ถ้าเธอบอกว่า เธอลบไปแล้วเธอก็พูดมาเลยว่าเธอพูดถึงใคร
อืม อันนี้
จะได้จบจบ
อันนี้พูดถึงมากกี้ใช่ไหม
ทุกคน
อ๋อเหรอ
ทุกคนเพราะไม่เคยมีใครพูดขอโทษขอโทษเบลล่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นมีเลย
อืม
มีแต่อ้อมไปอ้อมมา
อืม
อืม
อ่ะถ้ามองมองมองอ่ะไล่ไล่เลยนะสิ่งแรกเลยเนี่ยอ่ะมิ้นขอโทษขอโทษขอโทษที่ผิดคิดน้อยอ่ะพูดคำว่าขอโทษมากกี้ก็ขอโทษแต่ยังไม่เจาะจงส่วนใหม่เองเนี่ยใหม่ใหม่ขอโทษคนดู ขอโทษอ่า เอฟซี
เอฟ ซ
เออขอี โทษ เอฟ ซี
เอฟ ซี
อีกมอหนึ่งใครวะแม่
ไม่ค่อยได้สนใจพวกนี้
ใหม่มิ้นมากกี้แล้วก็อ๋อมิว
อ๋อ
เออมิวก็ออกมาเออ
มิวนิษฐา เปิดเสียงค่ะว่าพูดถึงใคร
อืม
แล้วก็ขอโทษเขาจะได้จบจบ
ครับ
มันจะมันจะเป็นตราประทับบนหน้าผากเราไปตลอด
อืม
ชีวิต
อืม
มันจะเป็นตาประทับไปบนหน้าผากตลอดชีวิตว่าไม่ขอโทษคนนินทาคนแล้วไม่ขอโทษ
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนินทาได้แต่ว่าต้องไม่นินทาขนาดนั้น
อ่ะแล้วสมมติเขาพูดว่าอาจะขอโทษเขาได้ยังไงก็ในเมื่อฉันไม่ได้นินทาคนนั้น
มึงก็บอกสิมึงขอมึงนินทาใคร
อุ้ย ต้องบอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามึงแน่จริงมึงก็พูดเลยว่ามึงนินทาใคร
อ๋อเหรอ
เออ ถ้ามึงเป็นคนจริงอ่ะ ไม่ใช่มึงอ้อมนั่นอ้อมนู่นอ้อมนี่ไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่อ้อม สารพัดจะอ้อมสุนิสาแล้วจนกูไม่รู้จักอยากจะฟังแล้วอ่ะ
เออ
เขาก็รู้ว่ามึงนินทาใครกันน่ะ
ครับ
เออ เขาบอกแล้วเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้า
อืม
ออกกันไหนก็เขาพูดกันแล้ว
อืม
อืม ถ้าไม่ขอโทษมันก็จะเป็นตาบาปไปค่ะงานฟุตบอลประเพณีก็ระวังไว้นะคะนักข่าวเขาต้องถาม
จ่อแน่นอน
แต่โชคดีตรงที่ว่าเธอเกิดในนักข่าวนักข่าวรุ่นใหม่ที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
นะคะ เป็นรุ่นลูกฉันรุ่นหลานฉันที่ไม่กล้าถามถ้าเกิดเธอเกิดในคนรุ่นฉันนี่รับรองมันค่ะ
อืม ก็ไปสิ
ฮะ
ไปเลย
ไม่สะดวก
เอาแบบเอานี่เอาแบบรวมๆกันไปเอาเอาตัวแม่ๆไปอ่ะ
สะดวกค่ะไม่สะดวกไม่สะดวกไม่สะดวกฉันไม่สะดวกไปค่ะหนึ่งเนี่ยงานเนี่ยเขาเจาะจงเชิญสื่อด้วย
หรอ
อื
มีบัตรเชิญเงี้ยปะแบบมี
ม
หรือมีการแบบว่า
เมื่อก่อนนี้ไม่ได้เข้านะ
เออ
พอไปถามคนนี้ เรื่องคดี
อ่า
ห้ามคนนี้เข้า
อืมปัจจุบันล่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้มันติดโควิดไม่มีใครก็จัดงานมานานแล้ว
อ๋อเหรอ อืม อืม
เขาเจาะจงแล้วก่อนจะสัมภาษณ์นะ
อืม
เอ อาร์ พี อาร์ คงจะประกบแล้ว
อืม
เหมือนกรณีน้องคนหนึ่ง ถามอย่าถามแรงนะถามเบาๆถามเบาๆแล้วกูก็เห็นแล้วนักข่าวถามหาแล้วก็ไม่รู้อีหาอ้อมเขาพระวิหารไปออกสระแก้วไปออกอรัญแล้วก็อ้อมเขาพระวิหารอีกสี่รอบกว่าจะได้ประเด็นนี้แล้วก็ไม่กล้าถาม
อืม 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 อืม
ไม่ได้เรื่อง
อืม
ฉันถ้าเป็นฉันเป็นรุ่นฉันฉันถามตรงๆเสียเวลาฉัน
อืม
มานั่งอ้อม เหมือนน้องฉันลูกสาวฉันคนหนึ่งอ่ะอยู่รายการรายการหนึ่งอ่ะ อ้อมอยู่นั่นแหละอ้อมเราไม่รู้ว่ามันโง่หรือเราไม่รู้ว่ามันไม่รู้เรื่องบันเทิง มันอ้อมแล้วเราก็ต่อมันเฮ้ยมึงมึงถามได้แล้ว
อืม
เขารอคำถามมึงคนเดียว
อืม
เขาเมื่อยแขนเขาจะกลับกลับกลับไปอีกกลับช่องแล้ว
อืม
อ้อมจนเขาเรียกเขาเรียกไอ้ลูกสาวฉัน ชื่อวนกระจาย
อืมอ๋อ
ไม่ใช่รายการไม่ใช่รายการนั้นนะ
อืม
เขาเปลี่ยนชื่อรายการนั่นเลยเป็นรายชื่อเออวนกระจาย
อ๋อ
คือวนกระจายอ่ะเออวนกระจายไม่ถามสักทีหนึ่งถามหาแล้วก็ไม่รู้ไร้สาระแล้วสรุปสุดท้ายพอไปนั่งดูรายการมันแม่งไอ้ที่มันถามไม่มีออกเลย
อืม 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 อืม
ไปออกที่กูถามทั้งนั้นแหละอืม
อืม อาจจะไม่กล้าหรือเปล่ากลัวไง
ก็ไม่ไม่กล้าเขาไม่ต้องไปเสียเวลาลูกไปเขาก็ใส่ซองให้อยู่แล้วนี่
อืม อืม
พันสองพันน่ะ
อืม
นึกว่าแม่ไม่รู้เหรอ
อืม
ก็ใส่ซองให้อยู่แล้วนี่พันสองพันน่ะ ดังๆหน่อยก็สามพันดังมากๆก็สี่พันห้าพัน
อืม เป็นไงการขอบคุณ เป็นการขอบคุณ
การแต่งงานแต่ง
<laughs>
thank you ที่ไม่ถามคำถามนี้
เป็นการขอบคุณ
เออใส่ซองให้อยู่แล้วนี่
อืม
ของก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ซองก็ได้
อืม
ก็เลยไม่กล้าถามกัน
แต่แสดงว่าคนที่ถามแรงๆก็จะไม่ได้เลยเลยสิ
คนที่ถามแรงๆเขาไม่สนไงเพราะเขาถามเสร็จเขาก็กลับเพราะเขาต้องเอาเทปไปตัดต่อแล้ว
อืม อืมไม่ได้มาสนแบบว่าต้องได้ของได้เขิงอะไร
มันเขาไม่ได้มาสน สนเฮียอะไรแล้วเขาก็ถามถามเขาจะรีบๆกลับบ้านเพราะว่าคนทำทำงานมันก็มีลูกมีผัวรออยู่ที่บ้านเขาก็ตัดงานให้เสร็จแล้วเขาก็จะกลับบ้านแล้วเออเขามีภาระ
อืม อืม อืม
บางคนก็โอ้ยสมัยก่อนโอ้ยไม่ได้หมายนี้นะ
อืม
งานจัดในห้างห้างเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามีสองงาน
อืม อืม
ข้างบนงานหนึ่งข้างล่างงานหนึ่ง
ชนกันเลย
เออ ลูกกูเนี่ยแหละ
อืม
ไองานข้างบนกูก็ให้หมายมันไปไองานข้างล่างกูก็ให้ลูกสาวกูไปอีกคนหนึ่งก็ลูกทั้งสองคน
อืม
สรุปสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
ไองานข้างบนแม่งไม่แจกของ
อืม
ไองานข้างล่างแจกของสำหรับสื่อมวลชน
อืม
อีข้างบนก็อิจฉาอีข้างล่าง
อืม
วิ่งลงมามามาไถของอีข้างล่างด้วย
เออ
มีทุกยุคทุกสมัย
อืม
อืม
แจกกันไป
เออ
ให้เป็นการขอบคุณ
กูยังเคยโดนเลยสมัยกูทำข่าวแรกๆอ่ะ
อืม
มากันกี่คน
อืม
เขาถามเราตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันมันจะได้ของ ทำข่าววันแรก มากันกี่คนกูก็มีตากล้องมีกู
อืม
แล้วก็ มีเด็กฝึกงานเขาถามว่ามากันกี่คน
อืม
พีอาร์
อืม
มันถาม มากันสามคนอ่ะ
อืม
ก็ได้ของแจกสามชิ้นมันก็หยิบให้เลยสามชิ้นน่ะเข้าใจไหมคุณผู้ชมเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาถามมากันกี่คนเราก็บอกสามคน
อืม อืม อืม
อีกตัวหนึ่ง มาทีหลังของหมดไม่ได้เอาไปพูดที่ออฟฟิศ
อืมอืม อืม
บอกว่าเราเอาของหมดนู่นนี่นั่นอีนั่น ชีวิตถึงไม่ประสบความสำเร็จอีนั่นน่ะ
อืม
ชะนีเลวเหลือเกิน
อืม อืม
เจอก็จะตบให้คว่ำเหมือนกันนิสัยเลวมากแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเอาไปพูดให้เจ้านายฟังว่าเราอ่าไปเอาของมันหมดนู่นนี่นั่น
อืม
ข้างหลังมึงก็หัดมาให้ทันงานไม่ใช่งานเขาจะปิดอยู่แล้วมึงยังมึงยังไม่โผล่หน้ามาเขาเก็บโต๊ะแล้วมึงโผล่หน้ามาแล้วมึงจะมาเอาของมึงก็มาเอาของเหมือนกับกูนั่นแหละ
อืม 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 อืม
อืม
ไม่ได้กันเลยวีน
วีนเอ
เออ
อ นิสัยเลว ไม่เจอหน้าเลยนะ เคยประกาศไว้ครั้งหนึ่งว่าเจออีนี่กูจะตบกลางงาน
เออ ใครอีกอะ
เป็นชะนีโอ้หายวิ่งหนีปุ๊บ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 
เหรอ อืม
นิสัยแย่
เออนะฮะ
น้องๆต้องเปลี่ยนนิสัยนะคะทำการบ้านนะคะคำถามมันต้องมีอยู่ในใจประมาณ
ครับ
สามถึงห้า คำถาม
อืม
คำถามเด็ดเป็นคำถามสุดท้าย สามถึงห้า
อืม
คำถามเป็นต้องเป็นคำถามที่จะต้องเข้าเรื่องได้แล้ว
อืม
ถ้ายังวนแล้วถามไปหัวเราะไปคนบ้าค่ะ
อืม
นะคะป่วยนะคะศรีธัญญานะคะ
อืม
เออถ้าทำข่าวไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะสอนนะคะว่าจะต้องถามยังไงไร้สาระบางทีไม่ต้องไปถามอะไรเยอะถามงานแค่คำถามเดียวแล้วก็เข้าเข้าได้แล้วเพราะว่าคนอื่นเขาต้องไปงานต่อ
อืม
มันเสียเวลา นะคะถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะเปิดคอร์สสอนให้นะลูกนะ
<laughs> เปิดคอร์สสอนไปเลย
บางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นนักข่าวหรอกไปสมัครงานที่ไหนมันไม่ไม่มีใครรับ
อืม อืม
มันก็เลยอีนี่ก็เลยรับพอรับก็ได้มาเป็นนักข่าวแล้วพื้นฐานไม่มีความเป็นจิตวิญญาณของนักข่าว
อืม
พอไม่มีจิตวิญญาณของนักข่าวมันก็จะเป็นนักข่าวที่มันไม่ประสบความสำเร็จซึ่งมันก็เยอะเป็นนักข่าวสมมุติว่ามาสิบคนน่ะมันจะอยู่ยงคงกระพันจนถึงได้เป็นนักข่าวเป็นระดับดังได้ประมาณคนหนึ่งถึงสองคน
อืม อืม
อืมนอกนั้นก็ล้มหายตายจาก ไปทำอาชีพอื่นหมด
อืม
อืม แล้วก็มาเอานั่งของที่เอาของที่แจกอะมานั่งไลฟ์สดขาย
อืม
นั่นแหละอืม
ครับอ่ะพักเบรกก่อน
อ่ะฝากไว้ด้วยค่ะ G Herb ค่ะ G Herb ไม่แจกนะคะเสียตังค์ซื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดับปัญหากลิ่นปากด้วย
ครับ ครับ
G Herb วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรพิเศษซื้อห้าหลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนจ้ะโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ